สวัสดีครับผมอยู่กับช่องของคนไม่เอาถ่านครับผมวันนี้ก็มีเกร็ดสาระ อ่าเล็กๆนะครับผมซึ่งเป็นแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ที่เห็นผมติดไฟฉายนะครับผม ยังไม่ค่ำนะครับผม แต่เผอิญนะครับผมบรรยากาศฝนตกครับผม นะทำให้อ่าใต้ถุนบ้านผมมืดนะครับผมก็เลยทำการติดไฟฉายเพื่ออ่า จะซ่อมเครื่องตัวนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหน้าของผมนะครับ ว่าเป็นเครื่องอะไรนะครับ แล้วก็ อ่า เอาแนวทางอ่าการซ่อมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆมาบอกนะครับผมนะ อาจจะเจอปัญหาเดียวกัน นะคล้ายๆกันหรือไม่ก็ให้พิจารณาดูเอาเองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเบื้องหน้าของผมนะครับ ว่าผมซ่อมเครื่องอะไรครับวันนี้ นี่ครับผมก็เป็นเครื่องพ่นยานะครับผมนะ เครื่องพ่นยา มันอาจจะมืดหน่อยนะครับผมก็เลยติดไฟฉายนะครับผมใต้ถุนบ้านผมมันมืดนะครับผม เครื่องพ่นยาเครื่องนี้นะครับผม นะผมไปร้านของเก่ามาอีกแล้วครับท่านนะ อันนี้ก็ ซื้อของเก่าออกมานะครับในราคา อ่าเจ็ดสิบบาทครับผม นะ ตัวนี้มันไม่มีถังแต่ตัวนี้มีถังครับร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้ เป็นของเก่าครับผมนะ ผมก็เลยเห็นมันสภาพคงเดิมนะครับผมครบชุดนะครับผม นะผมก็เลยมาทดสอบดูไฟก็อ่าใช้ได้ผมก็เลยซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ห้าสิบบาทเป็นสองร้อยพอดีนะครับผมซึ่งเอาตัวนี้มาเป็นอะไรนะครับผมเพราะว่า มันรุ่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมมีแนวทางที่จะมาบอกเพื่อนๆนะครับผมในการซ่อม เครื่องพ่นยานะครับผมตัวนี้เนาะ ผมก็ได้ทำการซ่อมเครื่องพ่นยานะครับตัวนี้อ่า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ปัญหา ก็คือว่าอ่าเครื่องติดนะครับผม อ่าเครื่องติดแต่ว่า พวกน้ำอะไรมันจะซึมออกตรงเนี้ย ก็แค่เปลี่ยนลูกยางนะครับมันเป็นลูกยางแรงดัน ปั๊มนะครับตัวเนี้ยนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรน้ำจะซึมออกหน่อยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม แต่ขอให้เครื่องตัวเนี้ยติดนะครับผมอ่าสำคัญเลย อ่า ผมจะมาบอกนะครับผมเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ซ่อมเครื่องพ่นยานะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับผมเนาะผมก็ ทำการ อ่า เปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับผม อ่านะหัวเทียนเดิมมันก็มีไฟนะครับแต่ว่าผม ใช้หัวเทียนใหม่เลยเพื่ออ่าจะดูกระแสไฟก็แรงมากครับผม แต่ถ้าว่า นะครับ ไฟมี คาบูก็ดีดูดน้ำมันนะครับ เพราะว่าคาบูตัวนี้ก็ล้างให้เรียบร้อยแล้ว ของมันนะครับล้างให้เรียบร้อย ดูดน้ำมันดีนะครับแต่เครื่องไม่ติดครับผม นะ เครื่องไม่ติด นี่แหละครับผม ทุกคนอาจจะเจอปัญหา นะครับอ่าทำทุกอย่างแล้วไฟก็มีอ่า คาบูเครื่อง ก็ดูดน้ำมันมีเท่ปั๊มแยกน้ำมันก็ขึ้นนะครับน้ำมันก็ขึ้นนี่ครับตัวแยกน้ำมัน อ่าอาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมืดมืด ตัวแยกน้ำมันนะครับผม อ่าปกติทุกอย่างนะครับผมทำงานปกติทุกอย่างไฟก็แรงนะครับผมแต่ทำไมไม่ติดนะครับผม อ่านี่แหละครับที่ผมจะมาบอกเป็นแนวทางนะครับผมนะ เนาะ สตาร์ทให้ดูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดู เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับผมนะ ว่าทำไมมันถึงไม่ติดนะครับ นะครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับผมนะ เครื่องรุ่นนี้นะครับผมอ่าท่านหลายคนอาจจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ครบถ้วนนะครับผมว่ามันเกิดปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าผมทำคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการซ่อม นะครับเครื่องพ่นยานะครับ ตัวเล็กๆนะครับผมมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับผมจะอธิบายอย่างครบถ้วนครับผม ครับผมผมจะอธิบายนะครับผมนะ ก่อนอื่นนะครับผม เราจะซ่อมเครื่องรุ่นเล็กรุ่นนี้นะครับก็ อ่า ให้มาตรวจดูไฟที่หัวเทียนก่อนนะครับผมว่า เครื่องรุ่นนี้ นะครับผม มันมีไฟหัวเทียนหรือเปล่านะครับ ถ้า อ่า มีไฟหัวเทียนนะครับหรือถ้าสมมุติว่า ไม่มีไฟนะครับผมให้อ่า ขั้นตอนที่สองให้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนนะครับนะ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่เลยนะครับผมเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ปุ๊บถ้าไม่มีไฟนะครับให้มาดู ขั้นตอนขั้นตอนที่สามนะครับ อ่าให้มาดูที่สวิตช์ไฟนะครับผมตรวจเช็คว่า อ่าสวิตช์ไฟมัน อ่าตัวนี้มันขึ้นขีดสนิมหรือเปล่ามันสปริงมันเด้งหรือเปล่านะครับเวลากด อ่าเปิดดับเนี่ยส สปริงนะครับผมมันจะมีสปริงข้างในนะ เด้งหรือเปล่าเวลากดดับกดติดนะครับผมนะแล้วก็ตรวจดูสายไฟนะครับมันมี ขั้วบวกขั้วลบนะครับตัวนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชนะครับปิดไฟตัวนี้ก่อนเปิดแฟลชไฟอ่ากล้องผมดีกว่า อ่านี่นะครับ อ่าตรวจเช็คว่าสปริงเด้งหรือเปล่าเสียหรือเปล่าถ้าไม่เสียก็ดูสายไฟนะครับว่ามันขาดหรือชำรุด อ่าเพราะว่าสายไฟตัวนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับผม ซึ่งเราจะดับเครื่องเราก็กดดับตรงนี้มันเครื่องมันจะดับนะครับผมแต่ถ้าเราปล่อยก็มันสปริงมันจะเด้งออกนะครับผม อ่าเนี่ย นะครับผมโอเคนะครับเข้าใจละ แล้วก็ ผมก็ อ่า สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับคาบูก็ปกติไฟก็แรงมากนะครับท่านอาจจะเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมนะ เรื่องที่อาคาดเดานะครับบางคนอาจจะคาดเดาว่าเออ เป็นนำอ่านี้หรือเปล่าคอย คอยหัวเทียนอ่ากับล้อแม่เหล็ก มัน อ่า มันห่างเกินไป หรือมันห่างเกินไปทำให้ อ่าไม่ค่อยติดหรือมันหลวมเกินไป ไม่นะครับมันไม่หลวมไม่อะไรถ้าเราเช็คว่าคอยหัวไฟแน่นอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็ความห่าง อ่าพอดีไม่ฝืดเกินไปนะครับไม่ฝืดไม่หนืดเกินไปนะครับ นะ ถ้าคอยหัวเทียนกับล้อแม่เหล็กตัวเนี้ยนะครับของเครื่องตัวเนี้ย มันชิดและหนืดเกินไปนะครับ อ่าเครื่องมันทำงานร้อนร้อนทำงานมันก็ติดนะครับผมแต่มันจะปั่นทำงานร้อนมากแล้วมันก็จะหนืดแล้วก็ทำให้มันดับนะครับผมถ้ามันชิดเกินไปนะครับผมอ่าให้จำไว้นะครับผมคอยหัวเทียนกับล้อแม่เหล็กนะครับเครื่องพ่นยาถ้ามันชิดเกินไปมันจะหนืดมากแล้วก็ทำทำให้เครื่อง ทำงานหนักมากแล้วก็ร้อนแล้วก็คอยหัวเทียนอาจจะดับนะครับเพราะความร้อนของอ่าคอยหัวเทียนกับล้อแม่เหล็กมันชิดมากเกินไปนะครับ แต่ถ้าคอย อ่าคอยหัวเทียนกับล้อแม่เหล็กห่างมากนะครับผมห่างมากก็ ทำให้ spark ไฟติดติดดับดับนะครับไม่ติดเลยก็มีนะครับผมถ้ามันห่างมาก กรณีนี้นะครับผมนะทางที่ดีนะครับเราต้องปรับ คอยหัวเทียนนะครับกับล้อแม่เหล็กนะครับห่างกันสักประมาณหนึ่งมิลนะครับผมนะ ประมาณหนึ่งมิลอ่าท่านก็กะเอานะครับนะ นี่ผมบอกจุดนี้ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ไฟปกติแต่ทำไมมันไม่ติดนะครับคาบูก็ปกตินะครับผมก็ยังไม่ติด ท่านจะอาจจะ อ่าเจอปัญหาเดียวกับผมก็ นี่นะครับผมผมมาแก้ตรงนี้ท่อไอเสียนะครับ นะ ท่อไอเสีย ผมจะแกะ ท่อไอเสียแล้วมันก็สตาร์ทติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะออกให้ดู แกะท่อไอเสียนะครับ แล้วทำไมมันถึงสตาร์ทติดล่ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับผม นะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกแล้วก็สตาร์ทให้ดูนะครับ มันจะสตาร์ทติดทันทีเลยนะครับผม นะท่านที่เจอปัญหาคล้ายๆกับผมนะครับคาบูก็ใหม่หัวเทียนก็เปลี่ยน อ่า แล้วนะครับทำไมมันไม่ติดนะครับน้ำมันท่วมหรือเปล่าก็ไม่ท่วมนะครับไฟหัวเทียนก็แรงแต่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่า สวิตช์ปิดเปิดก็เช็คเรียบร้อยนะครับผมมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ นะ เจอปัญหาแบบนี้นะครับคล้ายๆกันนะครับให้ดูที่ท่อไอเสียเลยนะครับ ผมแกะออกท่อไอเสียออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ มันก็จะติดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูก่อน เอาละครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับผม เดี๋ยวให้ดูท่อไอเสียก่อนนะครับผม อ่าเวลาแกะท่อไอเสียออกแล้วมาสตาร์ทติดนะครับมัน บางคนอาจไม่รู้นะครับเส้นขนบังภูเขานะครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับผม นะผมก็อ่าได้หาสาเหตุนะครับเจอแล้วนะครับผม นี่นะครับผมจะบอกว่าอ่า ผมซื้อเครื่องพ่นยามาร้านของเก่าเนาะ เจ้าของเดิมอาจจะ เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมถึงได้ขายเครื่องนะครับ ขายเครื่องเครื่องพ่นยานี้ทิ้งนะครับเนาะ ก็ดูสภาพเครื่องมันก็ใหม่อยู่นะครับอ่าคาบูก็ดีหัวเทียนก็ดีนะครับผมไฟก็แรงแต่ทำไมก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ นะไปหาช่าง นะบางคนช่างอาจจะอ่า อ่าบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้มันเส้นผมบางภูเขานะครับผมก็นี่นะครับผมได้อ่ามาบอกเลยเป็นแนวทางกันนะครับผมท่อไอเสียที่ผมออกถอดออกนี่นะครับผม มันก็คือว่ามันตันนะครับผม มันตันแล้ว เนี่ยครับให้ดู ท่อมันเป็นท่อเก่านะครับท่อไอเสียเก่ามันใช้ใช้งานมานานมากแล้วเนาะ บางครั้ง เมื่อท่อไอเสียมันตันนะครับมันก็ เราก็สตาร์ทไป อ่าบางครั้งก็ติดติดดับดับบางครั้งก็ไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าท่อไอเสียมัน ตันนี้มันจะทำให้เครื่อง อ่าไม่มี อ่าที่ระบายออกมันก็ ยังไงล่ะครับ เหมือนกับ อ่าอะไรมาอุดตันจมูกเราอย่างเงี้ยอ่าเปรียบเทียบเลยหายใจไม่ค่อยออกไม่ค่อยสะดวกอย่างเงี้ยนะครับหายก็เลยหายใจทางปากเงี้ยอ่ามีอะไรเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะครับผมอ่า ทำให้มันหายใจไม่สะดวกนะครับแล้วก็สตาร์ทไปมันก็ติดติดดับดับบางครั้งก็ไม่ติดเลยนะครับเวลาผมถอดออกมานะครับมันก็ติดอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผมนะ โอเคนะครับนี่คือเส้น อ่า เป็นเส้นผมบางภูเขานะครับที่เราบรรดาช่างคาดคิดไม่ถึงหรือใครที่อ่าประสบเจอปัญหาเดียวกับผมนะครับผมก็ได้มาบอกแล้วนะครับผมนะรับรองครับผมถ้าเราเช็คไฟหัวเทียนคาบูนะครับปกติดีหรือสวิตช์อ่าเปิดปิดเปิดดีนะครับผมไม่เสียนะครับ แต่ทำไมสตาร์ทไม่ติดให้มาดูที่นี้นะครับผมอ่า นี่นะครับ ท่อ อ่าท่อไอเสียนะครับเนี่ยครับผม ถอดดูนะครับถอดดูแล้วลองสตาร์ทอีกทีนะครับ แล้วคุณจะรู้เลยนะครับว่าอ่า ท่อไอเสียตัวนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้นะครับหรือเราจะหาอะไรมาเปลี่ยน นะครับหรือทำความสะอาดมันดีอ่าข้างในอาจจะมีอะไรอุดตันอาจจะมีเขม่าเครื่องอะไร เพราะทำการใช้งานมานานนะครับเนาะทำความสะอาดแล้วก็มาลองใส่อีกทีถ้าไม่ติดเลยก็ซื้อ นี่ใหม่เลยครับผมนะ บางครั้งผมก็อ่า มันก็เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ เนาะแต่รู้ว่ามันคง อ่าอุดตันนะครับผมนะ ทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็ลองมาใส่ ไม่ติดก็ซื้อของใหม่เลยนะครับผมก็ไม่กี่บาทนะครับแต่เครื่องปกติดีนะครับผมเครื่องนี้ผมซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าสตาร์ท ดูติดแล้วก็ใส่น้ำฉีดแรงดีครับแต่ว่าน้ำมันซึมออกตรงเนี้ย เนี่ยก็แค่เปลี่ยนลูกยางชุดนะครับ นะ นะครับถ้าซื้อใหม่จริงๆก็ราคา พันแปดสองพันกว่านะครับผม ผมก็ไม่เห็นมันสภาพดีนะครับชุดนะครับผมก็เลยทำการอ่าซื้อ มาซ่อมนะครับซ่อมดูนะครับ แล้วก็อาหา อ่าปัญหานะครับ นะที่มัน เกิดกับเครื่องตัวเนี้ยนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับนะเป็นแนวทางให้รับชมกันนะครับผม ครับผมนะผมก็มาบอกเป็นแนวทางนะครับให้รับชมนะครับในการซ่อมเครื่องพ่นยานะครับผมอ่าก่อนที่เราจะลงมือการ ซ่อมเครื่องพ่นยาเราต้องเช็ค ไฟหัวเทียน หรือเช็คสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับดูที่ ล้อแม่เหล็กนะครับกับอ่าคอยหัวเทียนนะครับว่ามัน ชิดมากไหมหรือว่าห่างมากไหมนะครับผมเพราะว่าเครื่องเล็กมันทำงานนะครับทำให้อ่าเกิดการสั่นสะเทือนนะครับทำให้น็อตที่เราเขาขันมานั้นมันอ่าคลายได้หลวมได้นะครับผมนะเป็นเหมือนกันหมดนะครับเครื่องเล็กเครื่องเล็กนะครับผมไม่เครื่องตัดหญ้าเครื่องเลื่อยไม้นะครับเครื่องเลื่อยไม้นี่ก็น็อต มันเครื่องเล็กเนาะมันทำงานหนักนะครับมันก็มีน็อตคลายนะครับผมคลายออกแล้วก็ อ่าเราก็มาทำการขันแน่นให้แน่นนะครับมาตรวจเช็คดูนะครับหลายๆอย่างนะครับผมเครื่องเล็กที่ทำงานมันต้อง อ่ามีการสั่นสะเทือนนะครับอย่างแรงนะครับผมก็ต้องมีน็อตคลายนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ติดอีกนะครับก็ให้มาดูที่กรองนะครับกรองท่อไอเสียนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะอุดตันนะครับผมนะ นี่ก็เอามาบอกกันนะครับผม นะครับ แล้วก็เป็น อ่าเกร็ดเล็กๆเป็นแนวทางนะครับเส้นผมบังภูเขาจริงๆนะครับตรวจเช็คทุกอย่างนะครับปกติดีทุกอย่างแต่อ่ามาถอดกรองท่อไอเสียติดเฉยและผมก็ได้สันนิษฐานว่ามันอาจจะใช้งานมานานแล้วอาจจะมีเขม่า นะครับคราบน้ำมันอุดตันนะครับเหมือนกับคนเป็นหวัดนะครับหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับผม นะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับผมก็อธิบายให้อย่างครบถ้วนแล้วนะครับในการซ่อมอุปกรณ์ของเครื่องพ่นยานะครับวันนี้นะครับเป็นช่วงวันที่ผมออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับผมฝนตกทั้งวันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้า อ่ากดติดตามได้ยิ่งดีนะครับผมอ่าจะได้มีติดตามเกี่ยวกับคลิปการซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับแล้วก็วิถีชีวิตของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม